ครับสวัสดีครับเจอกันช่วงช่วงค่ำๆนะครับสายดำเข้ามาอีกแล้วนะครับดำ หกล้อเล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหกล้อดำเล็กอ่ามิตซูนะครับ รถร้อยแรงนะครับตัวนี้ นี่ครับสภาพด้านข้างนะครับด้านข้างของประตูนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นรอยธรรมชาติแล้วครับมีรอยแตกรอยเป็นธรรมชาติ ตัวนี้
ตัวนี้จะลงเป็นยาง
แปดสองห้าขอสิบหกน็อตล้อหกตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นคานหน้า อีซู เอฟ บี อาร์ นะครับตัวนี้ ยางสภาพพอใช้นะครับคัสซีสวย นี่ครับสภาพคัสซีนะครับ ถือว่าคัสซีสวยมากนะครับรถคันนี้ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับเพราะดีเจ้าของตามบนตามล่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สายซิ่งสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับราคาไม่แรงนะครับตัวนี้ นะครับ นี่ก็จะเป็นยางหลังนะครับแปดสองห้าขอบสิบหกเหมือนกันนะครับยางไม่ค่อยสวยนะครับ สภาพ ธรรมชาติครับยางตัวนี้ ตัวนี้ก็จะลงเป็นเสื้อเพลาของฮีโน่นะครับฮีโน่
เสื้อผ้า
เอฟ ซี น็อตล้อหกตัวนะครับ สายดำสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้ครับตัวนี้ นี่ครับด้านข้าง กระบะด้านหลังกระบะถือว่าสวยมากนะครับตัวนี้ กระบะสวยตัวนี้ เป็นดำสีตันนะครับ หกล้อเล็กธรรมดาครับ standard นะครับสภาพ ด้านข้างก็สวยหมดเลยนะครับกระบะดำตัวนี้ ยางไม่สวยนะครับอีกด้านนี้ยางไม่ค่อยสวยเหมือนกัน นี่ครับสภาพคัสซีอีกด้านหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่สองลูกนะครับรถคันนี้ ราคาไม่แรงนะครับตัวนี้เป็นดำสีตันยิงหน้านะครับ นี่นะครับสภาพข้างบนนะครับ ของกระบะ
กระบะยาวจักเม็ดหนึ่ง
อ่าเอาตลับเมตรวัดเป็นกระบะในย่างเมตร
พาไปเลย พาไปเลย
โอ้โหว่าตรงนั้น บ่ได้เลิกง่ายเด้อ หรือว่าหนาวกัน
รับเวท
นะครับ
ใส่บัว ปูนตั้มมองเขาตาปูนหมดแล้ว
เปิดจังเลยนะพ่อเนี่ย นี่นะครับภายในนะครับ ภายในครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับรถคันนี้ตามสภาพนะครับ รถคันนี้ขายตามสภาพนะครับ
ยังมาดี
ทะเบียนเรียบร้อยนะครับชุดโอนเรียบร้อย อ่าจะมีปัญหาเฉพาะเลขคัสซีหายนะครับรถคันนี้
สองเมตร สองเมตรสาม
กระบะดำยังเมตรเกาะ
สามเมตรสามสิบ
อากระบะดำจะความยาวจะอยู่ประมาณสามเมตรสามสิบนะครับ
ตีไปบวกกรอบ่ บ่
อ่ะด้านข้างแล้วกว้างกว้าง
ทำไป
เฮ้ยวัดจริงๆก็เลยทีนี้นะ ไปยัง ปวดดินดาสิ กว้างอะไร
สองเมตรห้า
เต้สองเมตรไทย
สองเมตรห้าเส้น
ความกว้างก็จะอยู่ประมาณสองเมตรห้าเซนนะครับตัวนี้กระบะดำอีสุของมิตซูนะครับ เอาเปิดเบื้องหัวดู
เล็กน้ำนั่นละ น้ำนั่น
เดี๋ยวมาดูเครื่องนะคะ
ตัวนี้นี่ครับอ่าลืมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรอยกระจกที่มันแตกนะครับพอดีก็เก็บเรียบร้อยนะครับเก็บธรรมชาตินะครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ก็จะมีรอยปัญหาเลขซีนะครับจะมีรอยเกียร์นะครับตัวนี้ นี่ครับคือเลขซีมีปัญหานะครับ มีรอยออก ตัวนี้ครบเลขซีเห็นครึ่งนึงนะครับตัวนี้ขายตามสภาพมีเล่ม เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะลงเป็นเครื่อง Isuzu หนึ่งร้อยสิบห้า สี่ บี ดี หนึ่งนะครับ อี ศูนย์ร้อยสิบห้า สี่ บี บี ดี หนึ่ง แล้วก็จะลงเป็นเกียร์ล็อกหกเกียร์เสื้อลายนะครับ ตัวนี้จะลงเป็นเกียร์ใหญ่เรียบร้อยแล้วครับรถคันนี้ ขายตามสภาพครับ ราคาแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ รถคันนี้ สายดัมซิ่งสนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ตัวนี้
อืม
เอายกลงเลย เอาลงเอาหัวลง
เขากล้องยิ้มน้ำแน่
หน้าบูทัว
<laughs>
โอเคไป
มาอีกมันสิขึ้นด้ามวีดสายไฟบ่นั่น
ไฮดรอลิกอยู่ครับ ร้านของเราก็จะตั้งอยู่ที่เส้นอำเภอยางตลาดโพนทองนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรสอบถามติดต่อกับทางร้านของเราได้นะครับ เบอร์โทรก็จะขึ้นไว้ตรงที่หน้าจอนะครับ ครับก็ขอจบคลิปคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปรถดำรถบัส อ่าทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับอะไร กับทางร้านของเรานะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ